สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอมมี่เตรียมส่งบินอีกแล้วนะคะอาหารหน้ามาหน่อยเร็วหนุ่มๆนี่เสื้อด้านหลังค่ะ <laughs> สองหนุ่มนะคะนาราธรแล้วก็พีรพัฒน์นะคะ อบรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงบ้างอบรม
ง่วงครับ
ง่วง แต่ได้ความรู้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้บินวันที่
22ครับ
โรงงาน
พลาสติกครับ
โอเชียนนะคะ แล้ว
22เหมือนกันครับ แบตเตอรี่ครับผม
โยซ่านะคะ ส่วนสองหนุ่มนี้เพิ่งมาบินวันนี้วันแรกนะ วันนี้มาเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารก่อน เดี๋ยววันจันทร์ค่อยเข้าอบรมนะคะ อันนี้บินโรงงาน แปรรูปแผ่นเหล็กสแตนเลสก็คือหวอซินนะคะสองหนุ่มนี้เลยนะคะ น้อง
ประกาศนะครับเปรมมาล่าอยู่ไหมครับ
อะไรนะ นพรัตน์แล้วก็น้องอดิเทพนะคะก็เป็นทีมงานของพี่แอมมี่หมดเลย
ประกาศนะครับนักท่องเที่ยวเปรมมาล่าอยู่ไหมครับ
ก็คือวันนี้ก็จะแจกเสื้อทีมนะคะ คนละสีคนละสีกันไป แต่ว่าด้านหลังเราเหมือนกันเนาะ โอเคไหมชอบไหมคะ ชอบครับ <laughs> โอเคพี่แอมมี่ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ให้พี่แอมมี่ดูแลแล้วก็ได้บินกันจริง ๆ แล้ว ยังไงก็ไปทำงานไต้หวันก็ดูแลสุขภาพขยันขันแข็งทำงานเรียนรู้งานให้ไวกันนะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมนะคะโอเคเอาไป bye FC หน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ